ต่อไปคือการใส่แอปพลิเคชัน ไลน์ เราจะติดตั้ง ไลน์ ด้วยตัวเราเอง เอ่อ ตอนแรกในเครื่องนี้ไม่ค่อยมีแอปพลิเคชันเยอะมากก็เลื่อนไปดูนะคะ ที่ต้องการก็คือคำว่า Play Store นะคะ ตัวนี้ค่ะ เป็นของ Google ติ๊กไปเลย แล้วก็ด้านบนนะคะ ค้นหาแอป กดคำว่า ไลน์ เป็นภาษาอังกฤษก็ได้ค่ะ L I N E Line ติ๊กไปตรง ไลน์ นี้ พอติ๊กไปตรงนั้นเสร็จใช่ไหมคะ ก็กดติดตั้ง แต่ก่อนอื่นที่บ้านต้องเชื่อม Wi-Fi ก่อนนะคะ หรือว่าเชื่อมอินเทอร์เน็ตกับของค่ายมือถือ จะมีการเตือนบอกว่ากำลังติดตั้ง เมื่อติดตั้งสำเร็จแล้วเราก็สามารถเปิดได้ หลังจากนี้สำหรับคนที่ยังไม่เคยใช้ไลน์ก็สมัครใช้ไลน์ได้ด้วยเบอร์โทรศัพท์ ที่ปุ่มนั้นนะคะ บอกว่าเปิดเพื่อจะมาเข้าใช้ไลน์นะคะ ก็จะได้หน้าจอนี้เข้าสู่ระบบถ้าหากว่าเราต้องการที่จะย้ายข้อมูลจากเครื่องอื่นมาเข้าเครื่องนี้ แต่ดิฉันจะใช้สมัครใช้งาน ก็ติ๊กไปที่สมัครใช้งาน แล้วก็จะมีป๊อปอัพขึ้นมานะคะ ก็กดคำว่าโปรดอนุญาตให้ไลน์เข้าถึงโทรศัพท์ ก็ติ๊กคำว่าทำต่อ อนุญาต ไอ้นี่เป็นเบอร์โทรศัพท์ของต่างประเทศ ถ้าเป็นของประเทศไทยก็จะขึ้นว่า Thailand ประเทศไทย แล้วก็ให้หมายเลขโทรศัพท์ไปเลย พอเราใส่หมายเลขถูกต้องแล้วใช่ไหมคะ เราก็ติ๊กไปที่เครื่องหมายถูก แล้วก็ก่อนที่เขาจะอนุญาตนะคะ อุปกรณ์นี้จะถามว่าคุณแม่มีอายุตั้งแต่ สิบหก ปีขึ้นไป แล้วก็ยอมรับนโยบายความเป็นส่วนตัวของไลน์ก็ติ๊กไป จะเป็นสองติ๊กนะคะ เครื่องหมายถูกสีเขียวก็จะขึ้นมาแล้วก็กดทำต่อไป แล้วเขาบอกว่าเราจะส่ง เอส เอ็ม เอส แจ้งรหัสยืนยันไปยังหมายเลขที่เราให้เข้าไป แล้วก็ถ้าหมายเลขถูกต้องก็กดตกลง เดี๋ยวก็จะได้ เอส เอ็ม เอส เข้ามานะคะ เราก็ใส่รหัส เอส เอ็ม เอส เข้ามาตรงนี้เลยที่ช่องนี้ แต่บางเครื่องเนี่ยพอได้ เอส เอ็ม เอส มาเนี่ยมันจะกรอกเข้าในนี้เลยค่ะ โอเค มันเติมให้แล้วนะคะ เอส เอ็ม เอส คุณมีบัญชีแล้วหรือไม่ โอนย้ายบัญชีที่มีอยู่แล้ว คือในกรณีนี้ไม่มีบัญชีไลน์นะคะ สร้างบัญชีใหม่ กดไปที่สร้างบัญชีใหม่นะคะ ชื่อดิฉันก็จะใส่ชื่ออะไรดี พอใส่ชื่อไปแล้วใช่ไหมคะ ก็กดตรงนี้เลย แล้วก็กำหนดรหัสผ่าน อย่าลืมจดไว้ด้วยนะคะ เผื่อลืม กำหนดรหัสผ่านนี่เป็นภาษาอังกฤษหนึ่งตัว ตัวเลขหนึ่งตัว และตัวอักษรอื่นๆ ที่ต้องการอีกสี่ตัว ก็เป็นหกตัวรวมกันนะคะ เดี๋ยวขอตั้งแป๊บหนึ่ง โอเค เลือกแป้น ก็คือเอาแป้นนี้แหละ ถ้าครบแล้ว ถ้าเราอยากจะดูว่าเรากดอะไรลงไป ก็คลิกตรงนี้ได้เลย คลิกตรงลูกตาเนี่ยนะคะ ก็จะเราก็จะเห็นว่าเรากดอะไรลงไป แล้วก็จดไว้นะคะ ถ้าคุณโอเคแล้ว ไม่เพิ่มเติมหรือไม่เปลี่ยนอะไรก็ ติ๊กไปที่เครื่องหมายถูก แล้วเขาจะให้เราใส่รหัสที่เราใส่ไปเมื่อกี้นะคะ อีกครั้งหนึ่งเพื่อเป็นการยืนยัน ถ้าโอเคแล้วก็ ติ๊กที่เนี่ยค่ะ เครื่องหมายเนี่ยค่ะ แล้วเราก็อนุญาตให้ให้ทางไลน์น่ะเพิ่มเพื่อนที่มีอยู่ในเครื่องมือถือเนี่ยโดยอัตโนมัติ แล้วก็อนุญาตให้ผู้ผู้ใช้อื่นเพิ่มเป็นเพื่อน เพิ่มเพื่อนเลยขึ้นไปอัตโนมัติ แล้วก็อนุญาตคนอื่นด้วย ซึ่งเรื่องนี้เราสามารถเข้าไปแก้ไขได้ภายหลัง โอเค หลังจากนั้นก็ เครื่องหมายต่อไป จะมีหน้าต่างนี้ขึ้นมา อ่านก่อนแล้วก็ทำต่อ ถ้าคุณไม่ทำต่อคุณไม่ก็ไปต่อไม่ได้ แล้วก็อนุญาต กำลังซิงค์ข้อมูลในโทรศัพท์ว่ามีเอ่อมีใครเพื่อนคนไหนที่ใช้ไลน์เดี๋ยวมันก็จะขึ้นมา เดี๋ยวถ้าถึงร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็เราก็จะเห็น ตอนนี้ไลน์ขึ้นมาแล้วค่ะ ชื่อของเราขึ้นมาข้างบน ตอนนี้เรายังไม่ได้มีรูปภาพซึ่งเป็นสัญลักษณ์หรือว่าเป็นหน้าเป็นตาที่แทนตัวเรา แล้วตอนนี้ยังไม่มีกลุ่ม ยังไม่มีเออมีเพื่อนอยู่แค่สามคน เดี๋ยวดิฉันก็จะไปค้นรูปภาพเพื่อจะมาเป็นตัวแทนของเครื่องนี้ เพื่อนสามคนก็ติ๊กไปดูว่าเพื่อนคนไหนใช้ไลน์ นี่ กดไปที่เนี่ยค่ะ ไอคอนที่เหมือนคนนี้นะคะ พอกดไปตรงนั้นปุ๊บ เราก็สามารถ เอารูปเราใส่ได้ ถ้าเราสมมติว่าเราจะเอากล้องเราก็ติ๊กที่กล้องแล้วเราเราก็ถ่ายรูปเราได้จากมือถือ แต่ดิฉันจะเลือกรูปและวิดีโอ ก็ติ๊กไปที่เลือกรูป แล้วก็จะมีหน้าต่างนี้ขึ้นมาอนุญาต นี่คือรูปทั้งหมดที่ดิฉันมีขณะนี้ สมมุติว่าดิฉันจะเลือกเอา เอานี่เป็น รูปตัวแทนนะคะ ก็ติ๊กไปตรงนี้เลย ถ้าเกิดเราสามารถเลื่อนที่ว่าจะเอาขึ้นข้างบนให้ให้อยู่ในกรอบอะค่ะ พอโอเคแล้วพอใจแล้ว ก็กดคำว่าต่อไป ได้แล้ว ในมือถือเครื่องนี้ก็ข้างบนจะมีการเตือนว่านี่เธอมีเพื่อนใหม่เข้ามาแล้วนะเขียวๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเห็นว่านี่คือเพื่อนใหม่ที่เข้ามาเออแค่นี้ก่อนสำหรับการติดตั้งไลน์ ในมือถือเครื่องใหม่
ขอบคุณที่ติดตาม ถ้าชอบกดไลค์ กดแชร์ หรือกดปุ่ม subscribe เพื่อเป็นสมาชิก จะได้รับทราบการอัปโหลดวิดีโอได้เร็วขึ้น สนใจวิดีโออื่น โปรดกดได้ที่ลิงก์ที่ให้มา สวัสดีค่ะ